สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพดำเนินรายการโดยกับผมนายแพทย์สันติ ปลอดทอง แพทย์ประจำครอบครัวของท่าน ก็มารับใช้บรรยายให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับในช่วงเที่ยงฟังกันสบายสบายนะครับถ้าท่านมีปัญหาค้างคาใจก็โทรศัพท์มาถามไถ่กันได้ 0758000513 นะครับ ไม่เป็นไรถ้าไม่สงสัยหรือว่าไม่กล้าโทรมาก็ไม่ว่ากัน ฟังรายการนี้ก็จะได้ความรู้ นะครับบางคนก็ไม่ถูกจริตก็ไม่เป็นไร ช่วงที่บรรยายเรื่องนี้บางคนก็ไม่ชอบฟัง คนไหนชอบฟังเข้ากับโรคของตนเองก็ฟังกันไป ถ้าท่านเห็นว่ามันชอบใจมันถูกใจก็ กรุณา ช่วยบอกให้คนอื่นเขาฟังรายการชีวิตชีวา แล้วก็รายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพ ของอิตาหมอสันติกันบ้างนะครับถือว่าเป็นการสร้างบารมีด้วยการให้วิทยาทาน ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง แค่บอกปากให้เขาได้ฟังกันนะครับ เพราะว่า ผู้คนเนี่ยนะครับเกิดมาก็ต้องเรียนรู้ การฟังก็คือสุตะ สุตะนะครับ คือการฟัง ฟังแล้วก็ พยายามนึกตามไปด้วยนะครับแล้วอย่าเชื่อขอให้ปฏิบัติ ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องข่าวคราวในปัจจุบันนี้โรคภัยไข้เจ็บ สมัยใหม่ที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ ซึ่งก็พบน้อยเต็มทีนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็น โรคระบาดใหม่ ที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัส ส่วนเชื้อโรคที่เป็นพวกแบคทีเรียเชื้อรานั้น ไม่ค่อยจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่ค่อยจะมีอะไรใหม่ๆอย่างพยาธิพวกไข้มาลาเรียเนี่ยนะครับ หรือไข้ เท้าช้าง ก็ หายากเดี๋ยวนี้นะครับหายากเพราะว่าสามารถใช้ยาพิชิตมันได้ ตอนนี้ฝีดาษลิง หรือฝีดาษวานรหรือ Monkey Pox หรือ Mpox ได้ระบาดเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกอีกครั้งนะครับ แล้วก็องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้ฝีดาษเป็นภาวะฉุกเฉิน ทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ ประกาศครั้งที่2นะครับเมื่อวันที่4สิงหา ปีนี้แหละครับท่านผู้ฟัง 2567 นี่แหละ ประกาศย้ำอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เคยประกาศเมื่อเดือนพฤษภา 2565 เพราะว่าอะไรเพราะว่าได้มีการระบาดใหม่รุนแรง และมีอัตราการตายสูงจากเชื้อ Mpox นะครับ แล้วมันกลายพันธุ์ด้วยไอ้ไวรัสนี่มันกลายพันธุ์เร็ว ผมก็แค่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นไปได้แล้วอย่าไปยุ่งกับไอ้สัตว์ฟันแทะก็แล้วกัน ไอ้คนที่ชอบกินกระรอกกระรอกนะครับระวังนะครับนี่กระรอกหลังบ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนมีอยู่ 7-8 ตัว ผมให้อาหารมันทุกวันละเป็นกระรอกที่อยู่ในธรรมชาติ ตอนเช้ากันมามันก็ ไต่มาตามต้นไม้ มากินอาหาร แล้วก็ตอนเย็นก็ กลับไปนอนที่ไหนก็ไม่ทราบแต่ว่าตอนเช้าก็มาแล้วก็มาเล่นกันไอ้หลังบ้านนี่มีต้นไม้อยู่ 3-4 ต้นเป็นพุ่มใหญ่ มีต้นกาละเวก นะครับต้นมะขามหวานและต้น จิก ต้นจิกพวง ต้นลำไยต้นมะขาต้นมะม่วง มันก็เป็นพุ่มไม้ เล็กๆหลังบ้าน กระรอกมันชอบมากินมะขามหวานและชอบมาเล่นกัน มามากๆเข้าผมก็เห็นว่ามันไม่มีอาหารจะกินก็เอาอาหารให้มันกิน พวกผลไม้กล้วยนะครับ อยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวนี้เหลือ2 ตัวแล้วหลังจากที่มันอ้วนพี สงสัยว่าไม่รู้จะไปลงหม้อแกงใครหรือเปล่า <laughs> มันชอบเล่นนะครับมันวิ่งไปวิ่งมามันต้นไม้ ผมว่าใครไปดัก ทำกับดักเอากระรอกไปลงหม้อแกงได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นระวังนะครับไอ้พวกสัตว์ ฟันแทะทั้งหลาย ไอ้พวกกระต่ายพวก หนู ไอ้ หนูตะเภาอ่ะนะครับกระรอก พวกนี้นะครับท่านผู้ฟัง มันสามารถที่จะเป็นแหล่งรังโรคได้ แล้วก็มันกระจายไปให้ลิงนะครับต้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ลิงก็มาสู่คนเนี่ยมันเข้าทางบาดแผลนะผิวหนัง ถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกถ้าแม่ได้รับเชื้อก็ไปถึงทารกได้ แล้วเข้าสู่ปอดทางเดินหายใจแล้วก็เชื้อก็ติด มาสู่คน กลายเป็นโรค ติดต่อจากคนสู่คนได้นะครับ อันนี้ก็น่ากลัว เป็นโรคที่มาจากเชื้อไวรัส เตือนกันไว้นะครับท่านผู้ฟังก็ไปหาข้อมูลข่าวสารนี้ได้ จาก Google นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สมัยก่อนมนุษย์เนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มๆเป็นมนุษย์ถ้ำ ก็ อยู่กันเป็นกลุ่มๆนี่นะครับเพราะอะไรเพราะต้องการที่จะปกป้องซึ่งกันและกัน ปกป้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่มี เขี้ยวงาอะไรหรือว่าสารพิษยะ เหมือนสัตว์ต่างๆที่ใช้ได้ช่วยปกป้องตนเอง มนุษย์นี่มีแค่สมอง คือมีปัญญาที่จะเอา ชีวิตรอดได้ นะครับก็เลยมาอยู่เป็นหมู่เป็นเหล่า อยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม นะครับ อยู่ในถ้ำ อาศัยในถ้ำก็พัฒนากันมาเรื่อยๆทีนี้เมื่ออยู่กันเนี่ยนะครับมนุษย์ก็ มีความคิดความอ่าน พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมนุษย์มีสมองที่เป็นส่วนเปลือก แต่ว่า ก็ยังมีอะไรสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ เพราะว่าเรื่องของพลังงานต่างๆอย่างลมเนี่ยมนุษย์มองไม่เห็นหรอกครับแต่ว่ามันมีอยู่จริง ลมที่พัดถ่ายเทไปมาเนี่ยปะทะเราเราก็รู้ว่าลมมันมาปะทะใบหน้า แต่เราก็ไม่เห็นว่า ตัวตนลมมันเป็นอย่างไรแต่ว่าเรารู้ว่ามันมี ไอ้นั่นมันเป็น แก๊สเป็น แก๊ส เล็กๆก็ได้นะครับแล้วอาจจะเป็นพลังงานพวกพายุสุริยะอะไรก็ได้ นะครับ มันก็มีอยู่จริงแต่ว่าตาเรามองไม่เห็น เมื่อตาเรามองไม่เห็นอย่างฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับ มนุษย์อยู่กันเป็นกลุ่มก็เกิดความกลัว เมื่อเกิดความกลัวก็ต้องหาอะไรมายึดเหนี่ยว นะครับมายึดเหนี่ยวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะครับสามารถพึ่งพา สิ่งที่ตัวเองยึดเหนี่ยวได้จึงเกิดศรัทธาขึ้นมา เกิด ศาสนาผีขึ้นมา ศาสนาผีคือบูชาไปเรื่อย บูชาผีต้นไม้ ผีป่าผี บรรพชน ก็ว่ากันไปเป็นที่มาของการเกิดศาสนาผีขึ้นมา แต่ที่สำคัญจะให้ผลประโยชน์ต่อตนเองได้ต่อกลุ่มคนที่อยู่กันเป็นกลุ่มได้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ก็ต้องมีศรัทธาเป็นตัวตั้งคือความเชื่อ เชื่อว่าเขาจะช่วยเราได้ มันก็ได้ผลเหมือนกันนะไอ้ความเชื่อเนี่ยความเชื่อความศรัทธา ทำให้เกิดมีพลังขึ้นมา นี่แหละครับท่านผู้ฟังพอนานๆเข้าเนี่ยมีมนุษย์ ที่มีความปัญญามากขึ้นมากขึ้นก็พยายาม ประดิษฐ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นขึ้นมาในรูปของเทวดา ในรูปของพระเจ้า ในรูปของเทพ อย่างศาสนาฮินดูเนี่ย มีเทพเยอะแยะไปหมด เป็นร้อยเทพ นะครับมี พระอิศวรพระพรหม <laughs> นะครับพระนารายณ์เยอะแยะ แล้วแต่ใครจะ ชอบอันไหนศรัทธาไหนองค์ไหนก็ไหว้กันไป นานเข้าก็จะมีคนที่ สร้าง พระเจ้าขึ้นมาอีกนะครับ อย่างศาสนาคริสต์ศาสนายูดายศาสนายิวเนี่ย เขาก็มีพระเจ้าเหมือนกัน เขาก็มีพระเจ้าศาสนายิวนี่เกิดขึ้นก่อนเพื่อน นะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ยิวเนี่ยนะครับ อพยพมาจากประเทศอียิปต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่ายิวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครับถูกกวาดต้อนไปเป็นทาส อยู่ที่ประเทศอียิปต์พอมีโมซาส ซึ่งเป็นผู้นำชาวยิว ก็ ต้องการให้ คนยิว พ้นจากความเป็นทาสก็อพยพมาอยู่แถว ตะวันออกกลางนั่นแหละครับท่านผู้ฟังทาง ตะวันออกกลางทางตะวันออกของประเทศอียิปต์นะครับ ก็ทำให้เกิด การนำ พระวจนะคำสอนของพระเจ้าจากโมเสส ขึ้นมา ประกาศพระวจนะของพระเจ้าโมเสสเขาเป็นคนนำพระวจนะของพระเจ้ามา ให้คนยิว มีความศรัทธา มีความเชื่อจะได้ปลอดภัยจะได้หมดทุกข์หมดโศก รู้ว่ามีพระเจ้ามาช่วยเขาก็เลยสบายใจนะครับ อันนี้มีพระเจ้าองค์เดียวต่อมาอีกหลายปีก็มีศาสนาคริสต์พระเยซูก็นำพระวจนะของพระเจ้าในเวอร์ชั่นของพระเยซูมาประกาศอีกก็พระเจ้าองค์เดียวกันนั่นแหละครับพระยะโฮวาแต่เขาออกเสียงไม่เหมือนกัน นะครับอีก500 ปีต่อมาก็เกิดศาสนาอิสลามจากนบีมูฮัมมัด ซึ่งมาจาก ความลำบากยากแค้นของพวก ชนเผ่าที่อยู่ในทะเลทราย ก็มีการประกาศพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้า พระอัลเลาะห์นี่ก็คือคำ เรียกของพระเจ้าในภาษาของเขา แปลแล้วก็พระเจ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้น สามศาสนาเนี่ยก็มีพระเจ้าองค์เดียวกันไม่ว่าศาสนายิว ศาสนา คริสต์ศาสนาอิสลามก็พระเจ้าองค์เดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่ามีพระ ผู้นำคำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่คนละคนกัน ศาสนายิวมีพระโมซาส บัญญัติ12ประการสมัยนั้นทำเป็นหนังที่โด่งดังมากผมก็เคยดูนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ศาสนาคริสต์ก็พระเยซูนะครับศาสนาอิสลามก็มีนบีมูฮัมมัด ก็ทุกศาสนานี่สอนให้คนทำดีเพื่อความอยู่รอดของชนเผ่าทั้งนั้น นะครับที่มาทำให้คนฆ่ากันในศาสนาอิสลามนี่ ผมว่ามันไม่ใช่คัมภีร์อัลกุรอานดั้งเดิม เพราะของเดิมจริงๆไม่ได้สอนให้ฆ่ากัน มีแต่สอนให้เมตตาช่วยคนอื่นนะครับ ขนาดนบีมูฮัมมัด ท่านยังช่วย สัตว์ที่ใกล้ตายให้ฟื้นชีวิตให้มีชีวิตรอดได้ นะครับไม่ใช่ให้รอดแต่สัตว์ยังไม่ใกล้ไม่ตายใกล้ตาย ด้วยความเมตตาของนั่นนะ เอารองเท้าไปตักน้ำมาให้หมากิน หมาได้น้ำก็สดชื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นเดินได้ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นศรัทธาสำคัญ ศรัทธาในสิ่งเดียว อารมณ์เดียวเวลาเราอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตถึงพระเจ้าองค์นั้น นะครับทำทุกวัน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 มันก็เกิด พลังจิตที่เข้มแข็งขึ้นมา ทำให้เกิดการเปิดจิตใต้สำนึกของเราออกมา ถ้าเราอยากได้อะไรก็ให้อ้อนวอนพระเจ้าว่าพระเจ้าจะประทานมาให้ <laughs> ถ้าเราเปิดจิตใต้สำนึกของเรา พระเจ้าที่มีอยู่ในตัวเราก็จะบอกมาอันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ นะครับว่า เราสามารถที่จะ เปิดประตูพลัง เปิดประตู จิตใต้สำนึกแล้วก็ให้จิตใต้สำนึกสั่ง ให้เราได้รับผลจากการที่เรามีความต้องการได้เสมอ นะครับขอให้คิดดีทำดีไว้ นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ฟังนั่นแหละ นะครับเราภาวนาจิต เจริญสติภาวนาคิดดีเราก็จะได้ดีตามนั้นเป็นกรรมดำกรรมขาวนะครับ อันนี้แหละครับประสาทสมองก็จะสั่งงาน ดีจอกก็จะหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมาทำให้เรามีความสุขได้ นะครับเพราะฉะนั้นศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำดีสอนให้คนมีการยึดสิ่งที่ ตัวเองศรัทธาไว้เป็นสารณะ นะครับเป็นสารณะ ก็เท่านั้น อย่างเรามีพระเครื่อง เราก็แสดงว่าเราศรัทธาศาสนาพุทธนี่ไม่ได้เน้นให้คนมา ยึดเอาวัตถุ หรือว่าเอา พระพุทธเจ้าเป็นสารณะแต่ให้ยึดเอาพระธรรมคำสอนของพระ สมณโคดมเป็นสารณะในการ ฝึกจิตปฏิบัติตนให้กลายให้เป็นคนดีนะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยก็ต้องใช้การปฏิบัติตนเอาเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปติดอยู่กับ พระเจ้าองค์ใด สามารถที่จะ สร้างพระเจ้าขึ้นมาในตัวเราได้นะครับ อันนี้สำคัญทำให้เรามีจิตใจสบาย ได้ง่าย ถ้ามีปัญญาฝึกสมาธิจิตกันให้มากๆเท่ากับ คนที่มี พระเจ้า ของตนเอง อย่างศาสนาคริสต์เขาก็มีพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ศาสนา ยูดาห์ก็มีโมเสสเป็นบุตรของพระเจ้าของเขาศาสนาอิสลามเขามีนบีมูฮัมมัด นะครับแล้วแต่ว่าจริงๆพระเจ้าองค์เดียวกันเขาก็ศรัทธาของเขา นะครับเมื่อมีศรัทธาแน่วแน่ เราแยกกายแยกจิตเวลา อธิษฐานจิตนะ เราลืมตัวของเราไว้ความว่าใจมันอยู่กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำให้เรามีอายุยืนยาวได้ เพราะเราสามารถแยกจิตแยกกายได้เป็นโรคอะไรถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องกายให้มันมาก โรคนั้นก็จะหายได้นะครับท่านผู้ฟังเพียงแต่เรา อธิษฐานจิตไว้พยายามอย่าไปคิดถึงโรคภัยไข้เจ็บขนาดเรานั่งสมาธิเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง ปวดตรงไหนมันปวดเอวปวดแล้วก็ปวดหนอปวดหนอ เราก็แค่รับรู้ว่ามันปวดแค่นี้แล้วอาการปวดก็หายไปเลย เสร็จแล้วก็นั่งเพ่งสมาธิเพื่อให้เกิด นิมิตต่างๆตามที่ตัวเองต้องการ ก็ได้ทั้งนั้นในเรื่องของพระเจ้าก็ง่ายกว่า ในการนั่งสมาธิของทางพุทธ คือเขายึดมั่นตรงนั้นนะครับ ยึดมั่น เอาจิตไปยึดอยู่กับพระเจ้า แล้วเขาสามารถที่จะทำให้จิตมันนิ่งได้ ไม่ซัดส่ายไปไหนได้ ก็จะเกิดพลังเข้มแข็งขึ้นมาได้ และจิตใต้สำนึกก็จะบอกสิ่งที่เราต้องการได้ว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้เมื่อไหร่ เราอยากจะถูกรางวัลลอตเตอรี่เราก็นั่งสมาธิเนี่ยอย่างเงี้ย ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระเจ้าของเราก็ได้ ไม่ได้วันนี้ก็ต้องได้สักวันนะขอให้นั่งนึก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 แต่ว่าต้องทำงานด้วยนะครับไม่ใช่จะมานั่งเจริญสติภาวนาอยู่อย่างเดียวในที่สุดไม่ได้อะไรเลยอดตายกันนะ ก็ต้องทำงานด้วย ไอ้นั่นเป็นส่วนแถมส่วนเกินนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมจะนำอีกเรื่องหนึ่งมาเรียนรับใช้ท่านผู้ฟังนะครับในเรื่องของแพทย์แผนจีน ในเรื่องของแพทย์แผนจีนเนี่ยแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะ เป็นแพทย์ที่ มีอายุยาวนานมาหลายพันปีแล้วโดยเฉพาะการฝังเข็มนี่ที่ผมไปเรียนมานะครับใช้ทฤษฎีของแพทย์แผนจีนมาเพื่ออธิบายเส้นลมปราณต่างๆ ทั้งชี่ทั้งเลือด ทั้งของเหลวของ พวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่ ต้องมีทฤษฎีในการอธิบาย คือทฤษฎีปัญจธาตุ แต่ทีนี้ทฤษฎีปัญจธาตุเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง มันมีสีกำกับ แสงสี มีผลกระทบต่ออารมณ์และอวัยวะภายในตามศาสตร์แพทย์แผนจีนไม่น่าสนใจนะครับท่านผู้ฟัง น่าสนใจจริงๆน่าสนใจอย่างไรตอนนี้ก็พักเบรกสักหน่อยนะครับท่านผู้ฟังฟังเพลงไพเราะ นะครับ